เอา
Oui, bah. Je régale là. C'est pas encore courir, hein. Régale, hein. Eh, je régale là. Il va chasser là-dedans, il va se régaler, il y a tous les oiseaux qui vont arriver. C'est temps.
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะน้ำค่ะมาดามขนมปังฝรั่งเศสค่ะ วันนี้ก็มาเจอกับน้ำตอนค่ำเนาะคะตอนนี้ก็1 ทุ่มกว่าแล้วเพื่อนๆ Je déjà filme. อะไรใส่สิแต่ปลานะแล้วว่าแซงละลูก1 ทุ่มเรากินข้าวแล้วเนาะคะก็เลยมาย่างเล่นเนาะค่ะมานำกะ แลนอยู่ป่าเขาเพิ่นเนาะค่ะเป็นบาเล่เนาะป๊าป๊าซะ ชัว
L'orge. Là, la bière.
อ่ะ อันนี้สิมาย่างเล่นตอนแรกว่าสิไปย่างหม่องที่เคยย่าง วันนี้สามีบอกว่าอยากเบิ่งกวางว่าซั่นอยากไปหาย่างเบิ่งกวางว่าซั่น กวางมันออกมา ตอนค่ำๆเนาะค่ะเนาะก็เลย น้ำนี่บ่ค่อยอยากย่างดอกค่ะน้ำกินข้าวหัวก็อิ่ม ทั้ง
Ça s'arrête pas, le mec.
ไปแล่นอยู่ป่าเขาเพิ่น
Filme, filme, regarde combien.
เห็นเด้อชาฟิล์มปะปะ เว้ยเว้ยอีบัวอีบัว ทุ่มกว่าแล้วค่ะบัดนี้
Viens là, bébé.
คันย่างไปทางใหม่ก็สิใช้เวลาประมาณชั่วโมงกว่าเด้อค่ะเพื่อนๆบัดนี้นางกับน้ำก็ ทั้งมื้อแลงสิมีฟุตบอลเนาะ มีฟุตบอล โอลิมปิกมาร์เซย์ Je te filme papa
Regarde le corbeau.
Je te filme ไปย่านเฮาโตด
Il a vu, il a vu, il a vu. Il a vu l'oiseau.
เอาว่ะ มันเห็นนก
Tu vas?
มันแล่นไปละใส่จักเพิ่นนะคะ เห็นนกเว้ยเว้ยเว้ย มันแล่นนำนกไปเพื่อนๆนกมันขึ้นไปพูนน่ะมาน้ำกะ แล่นไปนำ
Bye.
แล่นไปนำนก โอ้ยเพื่อนๆน้ำเสื้อสิย่าง มันต้องขึ้นเขาต้องพุ่นได้เพื่อนๆขึ้นเขาต้องพุ่นย่างกลับได้ เพื่อนๆ
Là, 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 viens ici.
น้ำนี่บ่อยากย่างละ มื้อแลงนี่สิมี ฟุตบอลเนาะทีมโอลิมปิกมาร์เซย์เนาะนำเชียร์ทีมโอลิมปิกมาร์เซย์เนาะค่ะเนาะบ่แม่นลีกเอิงเด้อเพื่อนๆบ่แม่นลีกหนึ่งแต่ว่ามันเป็น ยูโรปาลีกเนาะค่ะเนาะ ลีกหนึ่งเนี่ย ตอนนี้โอลิมปิกมาร์เซย์อยู่ที่สองเนาะค่ะเนาะที่หนึ่งก็เป็นปารีสเนาะ เมสซี่ เอาลุ้นที่สองเนาะค่ะเพราะว่า ฟุตบอลมันบ่ทันหมดเลยอีก4นัดเนาะค่ะเนาะอ้าวลุ้นกันไป คันได้เข้า1ใน3ก็สิได้ไป แข่งแชมเปี้ยนส์ลีกเนาะ นั่นล่ะค่ะ ก็เบิ่งแทบทุกนัดเนาะพวกน้ำก็เบิ่งแทบทุกนัดที่มี โอลิมปิกมาร์เซย์ มันนี่มันสิไปทันบ่ล่ะ <laughs> มันย่างเล่นอยู่นี่ บรรยากาศดีดีเด้อเพื่อนๆแต่ว่าลมหน่อยนึงเด้อ อาจจะได้ยินเสียงน้ำแน่ ได้ยินเสียงลมแน่ ย่างอยู่นำทางเด้อเพื่อนๆไส้มันอยากย่านหนทางจักหน่อย มันได้ยินเสียงรถอะไกลๆมันก็จะแล่นลงทางข้างล่างละมันจะบ่ย่างบนทางคือเฮาย่างทางล่างบ่ค่อยได้เด้อเพื่อนๆเพราะว่า เพื่อนบ้านเขาเจ้าปลูก ผักปลูกพืชไว้ให้ งัวให้ควายกินเนาะค่ะเนาะ ก็ไปย่ำของเขาเจ้าบ่ได้ เกรงใจเขาเจ้า แต่ถ้าหมาก็ยังพอโอเคกันอยู่เด้ ป๊าป๊ายังก็รู้เองอะ ว่า โอ๊ยเพื่อนๆนะน้ำจะถ่ายบรรยากาศให้เบิ่งไปเรื่อยๆเด้อ น้ำก็จะเฮ็ด มื้อนี้ก็จะเฮ็ดวิดีโออันนี้ล่ะเพื่อนๆ <laughs> เอาค่ะเพื่อนๆ เบิ่งบรรยากาศกันไปเนาะค่ะเนาะเพราะว่าเว้าหลายเว้าในวิดีโอหลายเพื่อนๆก็จะบ่ได้ยินเนาะค่ะเนาะเพราะว่าลมมันแรง กับบรรยากาศก็ ตะเว็นก็พวมสิตกดินเนาะเพื่อนๆเนาะค่ะ บรรยากาศก็ดีเนาะค่ะ บ่ร้อนเด้เพื่อนๆหนาวหน่อยนึงเนาะแต่ว่าย่างไปย่างมาก็ได้ถอดเสื้อเด้ เพราะว่ามันย่างขึ้นเขา ไส้ก็ตกแลงมาก็แบบนอนแบบดีมากๆเลยเนาะค่ะเนาะ เอาค่ะนี่ก็เป็นหม้องที่ไฟไหม้เนาะค่ะเนาะไฟไหม้เดือนที่แล้วเนาะก็ยังเห็นรอยอยู่ ใส่ก็แล่น พา ป่า <laughs> พืชของเพื่อนบ้านเนาะ แต่เขาเจ้าก็บ่ว่าดอกค่ะเพื่อนๆแต่ว่ามีแต่ว่าเราน่ะอย่าเราเป็นคนเนาะเราก็อย่าไปย่างเหยียบย่างย่ำเนาะ แม่นสามีนำลืมจั่งซี้พ่อใหญ่เหม่งเลาลืมจั่งซี้น้ำก็ต้องบอกเลา บรรยากาศดีดีเพื่อนๆ สูดอากาศเต็มปอดเลย เอาค่ะ บัดนี้เพื่อนๆกะเอาเพื่อนๆนี่น้ำจะบอกว่านี่จะเป็นพริกไทย พริกไทยป่าที่น้ำเคย โอ้ย ปีที่แล้วหรือ2 ปีที่แล้วน้ำเคยเว้าอยู่เนาะค่ะพริกไทยป่า อันนี้มันยังอ่อนอยู่เพื่อนๆเฮารอให้มันดำกว่านี้ แล้วเราก็จะไปเก็บ น้ำก็จะไปเก็บไปตัดเอา แล้วก็เอาเม็ดมันมา แล้วก็เอามาตากแห้งจั่งซี้นะเพื่อนๆ แล้วก็เฮ็ดเป็นพริกไทยเนาะ นะก็หลายอยู่เด้เพื่อนๆหลายอยู่ เอาบัดนี้เพื่อนๆก็เบิ่งบรรยากาศไปเนาะค่ะเนาะอ่ะเอาค่ะเพื่อนๆ อันนี้พวกน้ำต้องค่อยๆย่างเนาะค่ะเนาะ ค่อยๆย่างบ่ให้มันเสียงดังเนาะค่ะ เกิดว่าเนื่องจากยายเหม่งเลาอยากเบิ่งกวางเลาอยากเห็นกวางเนาะค่ะ พวกน้ำเองก็บ่รู้ว่าจะมีกวางให้เห็นบ่เดะเพื่อนๆก็ค่อยๆย่างแล้วก็คอยเบิ่งเส้นทางของลมตลอดเนาะค่ะคือการเด็ดหญ้าแล้วก็โปรยว่าลมมันหญ้ามันปลิวไปทางใดเนาะค่ะเนาะก็ต้องเบิ่งลมพร้อมเนาะค่ะเนาะเพื่อที่จะบ่ให้กวางได้ยินเสียงเราหรือได้กลิ่นเราเนาะค่ะเนาะเนี่ยก็ยายเหม่งเลาก็พยายามบอกกับไซเนาะค่ะหมาน่ะ บอกกับไซว่าอย่าแล่นไปออกอย่าแล่นออกนอกหน้าเนาะค่ะเดี๋ยวถ้ามีกวางกวางจะได้ยินเสียงแล้วมันจะแล่นหนีพวกน้ำจะบ่เห็นเนาะค่ะเนาะอันนี้ก็ลุ้นกันไปเด้อค่ะเพื่อนๆว่ามันจะเห็นบ่เนาะค่ะเนาะเพราะว่ามันก็มีกวางอยู่ค่ะ แต่ว่าเราบ่รู้มันจะออกมาตอนใดจั่งซี้นะ อันนี้แค่พวกน้ำอยากเห็นแล้วก็อยากไปเบิ่งซื่อๆเนาะค่ะเนาะยายเหม่งเราก็พยายามที่จะพยายามบอกไซเนาะค่ะว่าอย่าแล่นออกหน้าอย่าแล่นออกหน้าพยายามเอามันมาอยู่ใกล้ๆเราเนาะค่ะเนาะพวกน้ำก็ย่างค่อยๆย่างเบาๆบ่ย่างเหยียบไม้เหยียบกิ่งไม้เห็นไหมคะย้านกวางได้ยินเสียงแล้วกวางจะหนีเนาะค่ะเนาะอันนั้นเพื่อนๆเห็นหนทางบ่คะหนทางนั่นคือน้ำถ่ายมาตั้งแต่ตอนน้ำเว้าเนาะอันนี้พวกนั้นก็ขึ้นมาทางเขาละอ่ะเดี๋ยวถาเบิ่งกันต่อไปเด้อค่ะเพื่อนๆว่าพวกน้ำจะมีโชคดีได้เห็นกวางบ่จริงๆถ้าพวกน้ำอยู่บ้านน่ะอยู่ในบ้านบางเทื่อก็เห็นกวางมันย่างเนาะค่ะเนาะย่างบางเทื่อก็เห็นเนาะค่ะ10มื้อ20มื้อก็เห็นเทื่อหนึ่งจั่งซี้นะบ่ได้เห็นบ่อยเด้เพื่อนๆเอาอันนี้ก็ย่างขึ้นเขาไปเรื่อยๆเด้อค่ะเพื่อนๆย่างขึ้นเขาเรื่อยๆ ค่ะ อันนี้ยายเหม่งเลาบอกว่าให้เบิ่งฮอยสัตว์ป่ามันย่างขึ้นย่างลงเนาะค่ะเนาะก็ อาจจะเป็นกวางแหน่ อาจจะเป็นหมูป่าแหน่ อาจจะเป็นกระต่ายแหน่จั่งซี้น่ะแหมเพื่อนๆ เราก็เบิ่งเอาว่ามันเป็นฮอยสัตว์อิหยังซี้นะยายเหม่งก็บอกว่าน่าจะเป็นกวางเนาะค่ะเนาะแต่น้ำนี่คิดว่าน่าจะเป็น หมูป่าหลายกว่าเนาะค่ะเนาะเพราะว่าพื้นที่รอบๆมันจะ คือจั่งมีการดุดขี้ดินขึ้นจั่งซี้นะ เพราะปกติแล้วกวางมันจะบ่ค่อยดุดเนาะค่ะเนาะมีแต่หมูป่ามันจะดุดหาอิหยังกินอยู่ในดินจั่งซี้แหมเพื่อนๆ แต่ว่าก็น่าจะขึ้นลงทั้งสองชนิดล่ะค่ะทั้งจะกวางทั้งจะหมูป่านั่นล่ะค่ะเพื่อนๆ อันนี้น้ำก็ปีนเขาอีกลูกหนึ่งขึ้นเด้อค่ะนี่ ปีนเนินดีกว่าบ่แม่นปีนเขาดอกค่ะปีนเนิน เป็นปีนเนินขึ้นสูงไปอีกจักหน่อยจั่งซี้นะ ปีนขึ้นเรื่อยๆเด้เพื่อนๆ ปวดหัวเข่าอย่างหนักเลยล่ะน้ำก็ได้ ยายเหม่งเลาก็โยนหญ้าเรื่อยๆเนาะค่ะเบิ่งแหล่ง ลมมันปลิวไปทางใดเนาะเพื่อที่จะบ่ให้กวางอิหยังได้กลิ่นเราได้ยินเสียงเราจั่งซี้แหมค่ะเพื่อนๆ เนาะเอาน้ำก็สิย่างไปเรื่อยๆเด้อเพื่อนๆเด้อ อันน้ำก็ปีนขึ้นอีกเนินหนึ่งเนาะค่ะเนาะ เอาเพื่อนๆก็เบิ่งกันค่ะ ไส้มันอยากออกหนาเรื่อยๆเด้อเพื่อนๆ เพื่อนๆจะเห็นกวางเนาะค่ะเนาะ เพื่อนๆจะเห็นกวาง เบิ่งดีๆเด้อเพื่อนๆเด้อ เนินนี้จะเห็นกวาง
Je t'ai dit. Ouah, je t'ai dit. Regarde, regarde, il s'arrête. Regarde, non mais regarde-le. Vas-y, ça y est. Regarde, chut, ça y est, ça y est, arrête. Ça y est, on a réussi. Je t'ai dit.
Aïe.
Tiens, regarde. Ça y est. Ça y est. Hey. J'ai dit, on a réussi. Voilà. T'as vu?
เพื่อนพวกน้ำเห็นกวางเนาะค่ะเนาะ เห็นกวางอยู่ตรงนี้เนาะค่ะโชคดีที่เห็นเนาะค่ะเนาะกะพยายามค่ะโอเค สิ2 ทุ่มแล้วเพื่อนๆพยายามเราฉลองเบียร์เราผู้เดียวเอ้ยตรงเบียร์ <laughs> เราเอาเบียร์มาแล้วว่าหันเห็นกวางฉันสิดื่มเบียร์ว่าซั่นมันบ่เห็นฉันสิบ่ดื่มฉันสิไปดื่มบ้านว่าซั่นบัดนี้แล้วก็สิได้ดื่มจ้ะ
Allez, chut. Comme ça, on va essayer de trouver encore. Si on fait pas trop de bruit.
เห็นกวาง <laughs>
La mousse.
อังเทดังมองเน่เขาดัง
Tu vois, là, c'est génial encore. On a le vent avec nous, c'est nickel.
เอาค่ะเพื่อนๆนะกระเจเห็นกวางแล้วก็สิขอตัวขอจบวิดีโอไว้เท่านี้แล้วกับพ่อกับน้ำใหม่ในคลิปวิดีโอหน้าค่ะเพื่อนๆสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย
Il est tombé. En plus, on a les habits, ils voient. Imagine, on a les habits de chasse. Toi, ça va, tu es noir, mais moi, il me voit de loin.
C'est pas là, papa. Elle est où? Elle est où, ça? Oh, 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 oh. โอ้ยเรียกว่ากัดเกมากหลายแล้วค่ะมากหลาย <laughs> เอา <laughs>